เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเล็กอยู่ครับ ทำเลดีราคาสุดคุ้มพื้นที่เยอะครับจะทำไร่ทำสวนทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ได้สบาย บรรยากาศก็ดีนะครับ มี ทิวหมอกสายหมอกด้วยใกล้ชิดธรรมชาติ บนพื้นที่ 4 ไร่นะครับ 3 งาน 4 ไร่กับอีก 3 งานเกือบ 5 ไร่เลยทีเดียวครับ ใกล้ชิดธรรมชาติครับบ้านก็มีพร้อมบ้าน 2 ชั้น สภาพดีสวยเหมือนใหม่ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ใกล้ตลาดใกล้ตัวเมืองใกล้ร้านค้ามีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวครับสำหรับ ท่านที่หาบ้านเงียบสงบไว้อยู่ครับเหมาะๆเลย ใกล้ชิดธรรมชาติด้วย ด้านบนก็มีระเบียงครับไปนั่งเล่นรับลมชมวิวสบาย สวยงามสะอาดนะครับ ไม่เก่าไม่โทรมครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย บรรยากาศในสวนนะครับ ต้นไม้ต้นใหญ่เก็บผลผลิตได้แล้ว มีทะเลหมอกทิวหมอกด้วย ถนนคอนกรีต แปลงนี้อยู่ดู่ใต้ครับในอำเภอเมือง จังหวัดน่านนะครับท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่สามารถติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยครับ ราคาเปิดมาที่4,800,000 บาท ที่ดิน 4 ไร่ 3 งานกับบ้านสวยๆพร้อมอยู่ครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ